สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ เรายังอยู่หน่วยเดิมนะคะ หน่วยที่ 13 ฉันรักประเทศไทยค่ะ เรื่องภาษาถิ่นภาษากลางนะคะ วันนี้คุณ KruEiw จะพาเด็กๆมารู้จักภาษาถิ่นประจำภาคกันค่ะ เป็นหมวดหมู่ผลไม้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาคกลางเขาจะเรียกขนุน ภาคเหนือเขาจะเรียกมะหนุน ภาคใต้หนุน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหมากมี่ค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาคกลางนะคะ จะเรียกสับปะรด ภาคเหนือจะเรียกหมากขนัด ภาคใต้ยานัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหมากนัดค่ะ ผลไม้ชนิดนี้ค่ะเด็กๆ ภาคกลางจะเรียกว่าฝรั่ง ภาคเหนือจะเรียกว่าบักก้วยกา ภาคใต้ชมพู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหมากสีดาค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ ภาคกลางเขาจะเรียกน้อยหน่า ภาคเหนือจะเรียกบะนอยแน ภาคใต้น้อยหน่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหมากเขียบค่ะ และสำหรับภาระงานนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมชุดบันทึกร่องรอยหน้า 45 ค่ะ เด็กๆดูภาพโดมิโนนะคะ แล้วขีดกากบาททับภาพคำตอบที่นำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมแล้วสัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยค่ะ เด็กๆดูภาพสับปะรดกันนะคะ โดมิโนแรกค่ะ เป็นภาพสับปะรด 1 ผลและ 2 ผล ภาพที่ 2 2 ผลและ 3 ผล ภาพที่ 3 3 ผลและ 4 ผล ภาพที่ 4 4 ผลและ 5 ผล เด็กๆคิดว่าโดมิโนต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ โดมิโนต่อไปก็จะเป็น 5 ผลและ 6 ผลข้างล่างนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆอย่าลืมทำงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ